โอเคค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่ที่ทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์สาขาศรีนครินทร์นะคะ
ครับ
วันนี้ได้ต้อนรับลูกค้าใหม่ท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
แนะนำชื่อหน่อยค่ะ
อ่าชื่อเต้ยครับผม
เต้ย
ครับ
อันคุณลูกค้าชื่อคุณเต้ยนะคะ ตอนแรกลูกค้าก็เปลี่ยนแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ
ใช่ครับ
เพิ่งใส่มายังไม่ถึงอาทิตย์เห็นพูดให้ฟังแล้วก็เข้ามาหาลาย
ครับ
เพราะว่าลายมันไม่โดนใจ ก็เลยมาดูลายแม็กใหม่ค่ะ
ใช่ครับ ก็พอดี
ตอน
ปกติอยู่สระแก้วครับก็วันนี้มามาธุระ
โอเคค่ะ จ้ะ
แวะอ่ายูเทิร์นมาพอดีเห็นลายมันเยอะดีครับก็เลยลองแวะเข้ามาดู
ค่ะ
ก็สวย สวยเลยครับเพราะว่าแม็กเดิมที่เพิ่งเปลี่ยนมามันก็ไม่ ไม่ไม่สะดุดเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะแล้วตัวเนี้ยมองดูแล้วมันเป็นสไตล์ออฟโรดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เล็งหาตัวนี้อยู่แล้ว
เออเอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ผ่านมาพอดีแล้วมันมันสะดุดตาไง
ค่ะ
จากการโชว์ของร้านเงี้ย
ค่ะ
มันสะดุดตาก็เลยแวะเข้ามาดูเลยครับแวะเข้ามาดูถูกใจก็เปลี่ยนเลย
โอเคค่ะค่ะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ลูกค้าเขาวิ่งรถขับตาม
ก็ผ่านมา
มามาผ่านมาเจอลายล้อแม็กเยอะ
มาธุระ ใช่
ค่ะ แล้วก็เข้ามาดูที่ร้าน
ใช่
แล้วก็มีสะดุดตา
แล้วก็แวะ
อ่าค่ะ
แวะเลยครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ไม่ได้ plan มาก่อนด้วย
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเสียงจากคุณลูกค้าที่ยังไม่เคย
ใช่ครับ
ได้ทำในการเปลี่ยนแม็ก
ใช่
วันนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นแบรนด์นี้ดูนะคะก็ฝากไว้ใช้งานดูแล้วก็
ครับ
หลังการขายถ้ามีเวลาเข้ามาให้ทางร้านเช็คลมยางอะไรก็แวะเข้ามาได้นะคะ
ได้ครับได้
แล้วเดี๋ยวตอนนั้นเราได้รีวิวสัมภาษณ์การใช้งานจริงอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง แข็งแรงดีไหมอะไรยังไงเนาะ
ได้ ครับผมครับ
วันนี้ก็ฝากขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.